ครับอยู่กับแท็กนะครับ84ตัว Channel นะครับเย็นวันนี้นะครับเนาะ มานะครับเนาะเราจะมาผัด ผักกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะนี่ครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเราก็เนาะเอามาหั่นนะครับเนาะเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ นี่ครับอันนี้เป็นไอ้ ส่วนต้นมันนะครับเนาะ ล้างให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นอย่างนี้นะครับเนาะ ให้เป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะนี่ครับ สองอันนี้เนาะโอ้โห นี่ครับหมูที่เราจะใช้นะครับเนาะใช้เป็นหมูสามชั้นเนาะ ส่วนมากที่ผมแบบ ใช้เป็นหมูสามชั้นผัดนะครับเนาะ ผมจะไม่ใส่น้ำมันเนาะเพราะว่าหมูมันก็มันอยู่แล้วเนาะผมจะเอาหมูใส่ลงไปเลยเนาะ ครับเนาะโอเคเดี๋ยวเตรียมกระทะไปผัดกันเลย ครับเอาหมูใส่ลงไปเลย ครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวน้ำมันมันก็ออกมานะครับเนาะเพราะว่า เป็นหมูสามชั้นนะครับเนาะ เป็นหมูสามชั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่น้ำมันไปมันก็แบบมันมันเกินนะครับเนาะเพราะว่าเราก็อ้วนอยู่แล้ว ก็เลยแบบใช้วิธีนี้เอาเนาะโอเค ครับ เนาะอันนี้เป็นกระดูกอ่อนนะครับเราใส่ลงไปเลย เนาะใครจะสับก็ได้เนาะแต่ผมแบบเอาไปอย่างนี้เลยโอเค น้ำมันเริ่มจะออกแล้วเนาะ เพราะว่าหมูก็มันอยู่แล้วเนาะเราก็เลยไม่ใช้น้ำมัน ลด หน่อยถ้าเกิดเราใส่น้ำมันมันก็เนาะน้ำมันเยอะเยิ้ม กินแต่น้ำมันมากเนาะอ้วนนะครับเนาะ แค่หมูสามชั้นก็มันสุดๆแล้วนะครับเนาะ ครับใส่กระเทียมลงไปนะครับเนาะครับเนาะใส่กระเทียมลงไปเนาะนี่ครับ หอมๆแล้ว โอเคคนใส่กันไปเลย เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับเพราะว่าน้ำหมูมันมันอยู่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเนาะเราเอาต้นมันใส่ก่อนเลยเนาะเพราะว่า เราใช้เป็นไฟเตาถ่านเนาะอาจจะสุกช้านิดนึงเนาะเดี๋ยวเราใส่เลยครับนี่ครับเนาะใส่ลงไปเลย ครับคนเลยนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำนะครับเนาะ น้ำดื่มนะครับเนาะ น้ำดื่มนะครับเนาะ 1แก้วเนาะ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ครับเนาะ เดี๋ยวคนก่อนสักหนึ่งรอบ ครับ นี่ครับ ผงชูรสเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใส่หลายนัวหลาย โอเค ใส่ลงไป รสดีนะครับเนาะ รสดีใส่ลงไป อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้เป็นไฟเตาถ่านนะครับเนาะ ครับ น้ำตาลนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ครับ น้ำมันหอยนะครับ 1ช้อนใส่ลงไป ครับเนาะ ซอสหอยนะครับเนาะ น้ำมันหอยซอสหอยเราเนาะ ใส่ลงไปอีกช้อนหนึ่ง โอเค เป็น2ช้อน น้ำปลานะครับ 1ช้อนนะครับเนาะ น้ำปลา1ช้อนพอ ซอสปรุงรสนะครับเนาะ ใส่ไป1ช้อนนะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันเลย เราใช้เอาต้นมันใส่ก่อนนี่ครับ ให้มันสุกก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาใบกับ ต้นมันเนาะครับ ใส่ลงพร้อมกันแล้วใบมันจะสุกก่อนนะครับ มันจะเหี่ยวเนาะ ไม่น่ารับประทานนะครับ ก็เลยแบบ ใช้เป็นวิธีแบบเอาเนาะ เอาต้นมันอย่างเงี้ยนะครับ เอาลงก่อนใบ เพื่อที่ว่าจะให้ต้นมันสุกก่อนใบนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเอาใบใส่พร้อมกันกับต้น มันจะทำให้ ใบนะครับ ใบเหี่ยวไม่น่ารับประทานเนาะ ก็ประมาณนั้น ตามสูตรเราเนาะ เพราะว่าเราใช้เป็นไฟเตาถ่าน มันก็เลยอาจจะช้านิดนึง ถ้าเกิดเราใช้เป็นไฟแบบพวกเตาแก๊สพวกอะไรเงี้ย ไฟแบบแบบ ร้อนๆเนาะ มันก็อาจจะแบบ เอาใส่ทีเดียวพร้อมกันเลย มันก็คนๆๆแล้วก็เอาออกเนาะ มันก็อาจจะง่ายไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่อันนี้เราใช้เป็นไฟเตาก็อาจจะช้านิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวคน คนให้เข้ากันนิดนึง ใครไม่ชอบน้ำก็ไม่ต้องใส่นะครับเนาะ แต่แบบ ผมแบบชอบน้ำเนาะ ก็เลยแบบใส่น้ำหน่อย ให้แบบมีน้ำแบบ ขยำกับข้าวหน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง ดูแบบให้ต้นมันสุกดีๆก่อนแล้วเราค่อยแบบ ตามด้วยใบเนาะใบแบบเอาใส่แล้วก็คนๆๆแล้วก็เนาะก็ออกได้เลยเนาะเพราะใบมันแบบแป๊บเดียวก็สุกนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้ ครับคนอีกหนึ่งรอบนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราตามด้วยอีกหนึ่งเนาะตามด้วยใบเลยนะครับเนาะ โอเค เนาะต้นน่าจะสุกแล้ว น่าจะไม่ขมแล้วเนาะ ครับนี่ครับเนาะกระทะใหญ่เนาะเราก็ใช้นะครับเนาะอันนี้เนาะซื้อมาเนาะประมาณ1โลเนาะ ผักกวางตุ้งเนาะฮ่องเต้เนาะ1กิโลนะครับใส่หมดเลยนะครับกับเนื้อหมูนะครับอีกครึ่งกิโลนะครับเนาะ โอเคหมูสามชั้นเราก็ผัดใส่กันไปเลย เมนูนี้ครับ ครอบครัวก็ไม่เยอะหรอกครับเนาะคนในครอบครัวเนาะก็ประมาณสัก15คนถึง20คนนะครับเนาะ แล้วก็อีกเนาะเราก็ต้องทำเมนูเพิ่มอีกเนาะเพราะว่าอาจจะไม่พอเนาะ การรับประทานของเนาะ คนอยู่ที่บ้านนี้ <laughs> ครับเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้แบบผัดแบบมีน้ำเนาะแต่ถ้าเกิดว่า คนที่แบบเนาะไม่ชอบแบบมีน้ำก็ไม่ต้องใส่เนาะเราก็ผัดแบบไม่ต้องมีน้ำเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตักใส่จานนะครับไปรับประทานได้เลยนะครับเนาะ โอเคครับเนาะเดี๋ยวตักใส่จานเลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะผัดกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับเนาะใส่หมูสามชั้นนะครับเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับโอ้รับประทานที่บ้านเนาะทำทานที่บ้านได้ไม่ต้อง เนาะไม่ต้องคิดเยอะนะ ง่ายๆเนาะโอเคก็ฝากกดติดตามด้วยครับกด Subscribe เนาะกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะเวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย